ช่องทำนายฝันไขความลับสวัสดีครับ วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องความฝันเห็นแฟนนะครับ คนรัก เราจะรวบรวมต่างๆ เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับแฟนคนรักนะครับ จะมีเป็นฝันเห็นแฟน ฝันเห็นคนรัก แฟนเก่า แฟนนอกใจ แฟนตายนะครับแล้วก็ฝันเห็นชู้นะครับ ก่อนไปฟังนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเราจะมีเรื่องราวดีๆนะครับ มานำเสนอท่านอยู่เรื่อยๆนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ฝันเห็นแฟนหรือคนรัก อาจจะมีเรื่องน่ากังวลเกี่ยวกับแฟนหรือคนรัก การตัดสินใจของคุณในหลายๆเรื่อง อาจมีญาติผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง ความอ่อมน้อมถ่อมตน ต่อผู้อาวุโสจะพาคุณเจริญก้าวหน้า เลขนำโชค 1551 158 815 851 ต่อไปนะครับ ฝันเห็นแฟนเก่าหรือคนรักเก่า คุณใกล้จะหมดเคราะห์จากปัญหาที่ผ่านมา สิ่งปรารถนากำลังจะสมหวัง และกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ถือเป็นความฝันที่ดีนะครับ ไปฟังเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคก็จะมี 06 68 675 766 ต่อไปนะครับ ฝันว่าแฟนนอกใจ คนในครอบครัวของคุณอาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ คุณมีโอกาสจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือทำงานที่ไกลๆ เลขนำโชค 26 62 126 216 612 ต่อไปนะครับ เป็นความฝันที่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือฝันเห็นแฟนตายนะครับ หรือคนรักตาย ก็ทำทำนายนะครับ จะมีเรื่องติดขัด มีเหตุจากคนอายุน้อยกว่า คุณอาจจะต้องเดินทางที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ นั่นก็คือไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องมีการเดินทางนี้นะครับ ก็อาจจะต้องมีการเดินทางแบบกระทันหัน เลขนำโชคนะครับ 32 37 237 337 346 ต่อไปอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฝันเห็นชู้นะครับ พบว่ามีชู้หรือพบชู้ คำทำนายจะมีเรื่องไม่สบายใจที่มาจากพี่น้องของคุณ และต้องระวังเรื่องเดือดร้อนมากจากเพศตรงข้าม หรือคนรักจะปันใจให้คนอื่น แต่มีโอกาสจะได้โชคจากการงานหรือการค้า เลขนำโชค 89 96 28 92 แล้วก็ 88 ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับความฝันที่เกี่ยวกับแฟนหรือคนรักจะมีดีมีร้ายบ้างปนๆกันไปนะครับ ยังไงก็อย่าคิดมากนะครับ ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาจนจบ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเรานะครับที่สำคัญขอบพระคุณมากครับ